รถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง อีซูซุ มิวเอ็กซ์ สามจุดศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสอง รถสวยเดิมโรงงานขนาดไม่ได้ล้างยังสวยขนาดนี้ลูกค้า ใครตามหาอยู่คันนี้น้องเอเปิดมาในราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้ออปชั่นเยอะมากค่ะ แต่งมารอบคันแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะสเกิร์ตนะคะ ลูกค้าหน้าสเกิร์ตหลัง คันนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์คู่หน้านะคะ ด้านหน้าก็นี่เลยค่ะ ได้สีเดิมโรงงานนะคะ ของเรารถมาแบบเดิมๆเลยค่ะ ลูกค้าใครที่สนใจนะคะ ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ลูกค้า อีซูซุ มิวเอ็กซ์ ไม่ได้มาบ่อยๆนะคะ แล้วก็คันนี้เราได้มาแล้วนะคะ กล้องหน้าก็มีมาให้นะคะ ใครที่สนใจในส่วนของ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ ลูกค้า รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ ทุกคันค่ะ ไล่รอบคันกันก่อนนะคะ ลูกค้า ออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพนะคะ รถเพิ่งเข้าเดี๋ยวน้องเอล้างให้นะคะ เปลี่ยนยางตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยตรวจเช็ครถเบื้องต้น สามสิบ จุดนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ค่ะ ใครที่สนใจให้เร็วให้ไวเลยนะลูกค้า มีมาแค่คันเดียวนะคะ ในส่วนของ อีซูซุ มิวเอ็กซ์ นะคะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเครื่อง สามพัน นะคะ ไล่มารอบคันรถสวยเดิมขนาดไหนลูกค้าตามน้องเอมาชมเลยค่ะ ใครที่อยากจะมาดูรถจริงนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ รถจอดอยู่สาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เสรีไทยรถสวย นี่ค่ะ หรือโทรหาน้องเอก็ได้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ขอรูปรถก่อนนะคะ คันนี้ได้ฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้า บันไดข้างมีมาให้นะคะ นี่ค่ะ กุญแจนะคะ มีมาให้ครบถึงสองดอก เดี๋ยวนะคะ น้องเอล็อกรถให้นะคะ แล้วก็มีปุ่ม Smart Keyless นะคะ ดึงกุญแจจากด้านนอกได้ด้วยนะ แค่แค่เราถือกุญแจอยู่ในมือนะคะ นี่นะคะ กดปุ่มล็อก ก็ดึงรถได้เลยนะคะ นี่ไล่มารอบคันค่ะ ฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้า น้ำมันดีเซลนะคะ บี เจ็ด นี่แต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว สเกิร์ตหลังก็ติดแล้วนะคะ ชุดแต่งนี่ประมาณ ห้าหมื่น นะคะ เราแต่งให้เรียบร้อยเลย ไม่ต้องไปแต่งเองแล้วนะคะ เซ็นเซอร์คู่หลังค่ะลูกค้า ออปชั่นเยอะสวยหรูดูแพงนะคะ คุ้มมากนะคะ ป้ายแดงไม่ต่ำกว่าล้านหกของเราขาย เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าประหยัดเงินในกระเป๋าไม่ต่ำกว่า ห้าแสน นะคะ อ่ะ เดี๋ยวน้องเอ๋ยเปิดฝาท้ายให้ดูนะคะ แค่ปลดล็อก นี่ รถไม่ได้สตาร์ทนะคะ เปิดฝาท้ายได้เลย นี่นะคะ กล้องหลังก็มีให้ ฝาปิดด้านหลังหัวน็อตเดิมนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับค่ะ เจ้าของเดิมดูแลรถดีมากนะคะเป็นคนรักรถเลยก็ว่าได้นะคะพรมพรมปูมาให้ครบหมดนะคะเบาะแถวหลังนะคะไม่ใช้ พับเก็บได้แบบนี้เลยสามารถวางสัมภาระได้เยอะนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะคันนี้เจ้าของเดิมแต่งมาให้ครบแล้วแล้วก็ให้ดูความใหม่ของตัวรถขนาดยังไม่ได้ล้างยังสวยขนาดนี้นะคะลูกค้า ในส่วนของอุปกรณ์ด้านล่างก็มีมาให้ครบนะคะ ใครดูรถไม่เป็นนะคะดูตามน้องเอคลิปนี้ได้เลยนะคะมีเพื่อนเป็นช่างมีทีมงานเป็นช่างก็อยากจะมาดูรถเองก็พากันเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวเราไปดึงขอบประตูดูนะคะว่ารถคันนี้เดิมหรือเปล่าพลิกคว่ำน้ำท่วมมาไหมเขาดูกันยังไงตามน้องเอมาได้เลยค่ะลูกค้า นี่ ให้ดูถึงความใหม่ แล้วก็ขอบประตูรุ่นนี้นะคะออกแบบมาสวยมากนะคะสีของเขาจะออกแบบ ติดส้มน้ำตาลนะคะตัดกับประตูสีดำ แล้วก็จะมีพวกปุ่มอำนวยความสะดวกปรับกระจกอะไรอยู่ตรงนี้ครบหมดเลย หัวน็อตแผงประตูด้านซ้ายด้านขวาก็คือเดิมไม่มีรอยขยับนะคะอันนี้ฝั่งคนขับหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะลูกค้า อ่ะน้องเอดึงขอบประตูให้ดูค่ะ ดูรถไม่เป็นก็ดูตามกันไปเลยนะคะ ประกบชิ้นส่วนเดิมโรงงานค่ะเม็ดอาร์คสองแผ่นเรียงตัวกลมสวยนะคะไม่มีบิดเบี้ยว ใครดูรถไม่เป็นพาช่างมาดูเองก็ได้นะคะ หรือจะดูตามน้องเอได้เลยค่ะ ของเราไม่ขายรถชนหนักมาอยู่แล้วค่ะลูกค้า พลิกคว่ำน้ำท่วมอย่าหวังว่าจะได้เอามาจอดนะคะเราไม่ขายค่ะเก็บสีมาทั้งแถบโดนชนท้ายมาเราก็ไม่เอานะคะ นี่ค่ะเม็ดอาร์คนะคะ อ่าเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวค่ะ เดี๋ยวไปด้านซ้ายกันต่อเลยค่ะลูกค้า ตามมาเลยซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็คุ้มนะคะลูกค้า ดอกเบี้ยพิเศษสองบาทกว่าเองนะคะเริ่มต้น มีประวัติเครดิตใช้เรทดอกเบี้ยพิเศษได้เลยค่ะฟรีดาวก็เรทดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะ นี่เลย ขอบประตูนะคะฝั่งด้านซ้ายเม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวเช่นกันค่ะ นี่นะคะฝาประตูนะคะก็หัวน็อตเดิมนะคะไม่มีรอยขยับเกลียวน็อตไม่แตกค่ะ ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากลูกค้าสวยทุกจุด ไร้ที่ติ นี่เบาะแถวกลางค่ะ เบาะสีสวยมากลูกค้าแล้วก็สภาพเบาะคือตึงนะคะไม่มีรอยขาดใดๆทั้งสิ้นอุปกรณ์แปลงไฟก็มีมาให้นะคะนี่สามารถชาร์จแบตอะไรได้นะคะ ตรงนี้ก็มี พนักพิงให้ สามารถเดี๋ยวนะ นี่ค่ะ วางแก้วอะไรได้ด้วยนะคะลูกค้า ดูแลมาเป็นอย่างดีปูพรมด้วยวางถาดด้วยลูกค้าคิดดู ว่าเจ้าของเดิมรักรถขนาดไหนทั้งพรมทั้งถาด นะคะ คุ้มสุดๆราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้ยังไงก็คุ้มนะคะเบาะนะคะปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางค่ะ ด้านหน้านะคะเบาะคู่หน้าลูกค้าดูได้เลยสภาพเบาะสวยๆไม่มีรอยย่น รอยยับเลยนะคะ คือสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นี่นะคะตรงนี้ก็จะมีพวกปุ่ม อันนี้เป็นปุ่มเบรกมือนะคะลูกค้า แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะด้านหน้าก็สามารถ มีที่จุดบุหรี่นะคะ อุปกรณ์ด้านหน้า control ด้านหน้าออกแบบมาสวยเลยนะคะสำหรับ มิว เอ็กซ์ ไม่ผิดหวังอยู่แล้ว คู่มือมีมาให้ครบนะคะ ถุงลมนิรภัยเยอะมากลูกค้า ตรงพวงมาลัยตรงมุมบนนะคะมุมนี้แล้วก็ด้านข้าง ด้านหลังนะคะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจได้ไม่ยากนะคะใครสนใจรถคันนี้โทรหาเซลล์เอได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ เดี๋ยวน้องเอพาชมห้องเครื่องสักนิดหนึ่งนะคะเผื่อว่าท่านใดสนใจจะได้ตัดสินใจได้นะคะตามเลยค่ะ มาเลยค่ะตามมาดูห้องเครื่องนะคะรถ อีซูซุ มิว เอ็กซ์ คันนี้นะคะ นี่ค่ะ คานด้านหน้านะคะหัวน็อตเดิมไม่มีรอยขยับนะคะลูกค้า ในส่วนของหัวน็อตตามจุดต่างๆจุดสำคัญแก้มด้านซ้ายฝากระโปรงนะคะลูกค้าหัวน็อตเดิมไม่มีรอยขยับนะคะ นี่เลยค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องลูกค้าดูได้เลยนะคะเครื่องเดิมรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ สองปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ ออกรถกับเราไม่ต้องกลัวค่ะดูแลรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ ใครที่สนใจก็ปรึกษาเอกสารกันเข้ามาได้เลยนะคะรถเจ็ดที่นั่งเราก็มีหลายรุ่นนะคะหรือจะเป็นรถไซส์ใหญ่ของเราเป็นโชว์รูมใหญ่นะคะมีสามสาขาค่ะเพราะฉะนั้นนะคะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะสาขากรุงเทพอยู่หนองจอกมีนบุรีค่ะสาขาสุราษฎร์ธานีที่น้องเออัดคลิปอยู่อยู่สาขาสนามบินนะคะแถว มอตาปีเก่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ อีกสาขาก็จะอยู่ในเมืองเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะ ก็สามารถโทรตรงหาน้องเอได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ปรึกษาเงื่อนไขขอรายละเอียดรูป เช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนกันเข้ามาได้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ มีสวนกี่ไร่นะคะ ปรึกษาได้ก่อนเลย สวนติดพ่อติดแม่ให้ลูกซื้อได้นะคะ ลูกอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ เงื่อนไขการออกรถอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ อายุงานนะคะ น้อยๆก็ออกได้นะคะ ถ้าพนักงานเงินเดือน อายุงาน สี่ เดือนนะคะ สี่ เดือน ห้า เดือน ถ้ามีประวัติการผ่อนอะไรก็ได้เกินปีนะคะ ก็สามารถออกได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจทำงานได้เดือนเดียวก็ออกรถได้เลยนะคะ ลูกค้า เพราะฉะนั้นลูกค้าทำอาชีพอะไรอยู่นะคะ ก็ปรึกษาน้องเอกันเข้ามาก่อนนะคะ บริการจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยค่ะ ลูกค้ามีบริการส่งรถให้ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจรถคันนี้นะคะ ก็ทักมาสอบถามทักทายขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะคะ น้องเอคุยง่ายใจดีค่ะ ลูกค้า ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ในเรื่องของเรื่องของเงินดาวน์ยอดผ่อนนะคะคำนวณให้ก่อนตัดสินใจ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ใครสนใจรถนะคะ ก็อย่าลืมทักมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องเอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ